คุณจะทำอย่างไรเมื่อความฝันของคุณใกล้เข้ามา แต่ความเมตตาก็เรียกร้องให้คุณหยุด เด็กสาวใจดีพลาดสัมภาษณ์งานเพียง เพราะช่วยคุณยายข้างถนน แต่ใครจะคิดว่าคุณยายคนนั้นคือประธานบริษัทใหญ่ที่เปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล เช้าวันหนึ่งแสงแดดอ่อนๆส่องลงมาบนถนนในกรุงเทพ มีนา หญิงสาววัย 20 ต้นๆ กำลังรีบเดินไปยังตึกสูงใจกลางเมืองเธอสวมชุดสุภาพถือแฟ้มเอกสารแน่นในมือวันนี้ เป็นวันที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเธอ เพราะเป็นวันสัมภาษณ์งานตำแหน่งที่เธอเฝ้ารอมานานใจของมีนาเต้นแรงด้วยทั้งความตื่นเต้นและความกังวล แต่ระหว่างที่เธอกำลังเร่งก้าวผ่านถนนฝั่งตรงข้ามจู่ๆเธอก็เห็นคุณยายคนหนึ่งล้มลงข้างฟุตบาทถุงของใช้ในมือหล่น กระจัดกระจายผู้คนมากมายเดินผ่านไปมา แต่ไม่มีใครสนใจ ช่วยมีนาอยู่ชะงักหัวใจ เธอสั่นสะท้านด้วยความสงสารเธอมองนาฬิกาที่ข้อมือเวลานัดสัมภาษณ์ใกล้เข้ามาเต็มทีหากเธอหยุดช่วยอาจไปสาย หรือแม้แต่พลาดโอกาสงานนี้ไปเลย ริมฝีปากของเธอกัดแน่นก่อนที่เธอจะตัดสินใจวางแฟ้มลงข้างตัวแล้ว รีบเข้าไปประคองคุณยายให้ลุกขึ้นนั่ง คุณยายไม่เป็นอะไรนะคะ มีนาถามด้วยเสียงอ่อนโยนพลางเก็บของใช้ที่หล่นกระจายทีละชิ้น คุณยายหอบหายใจเล็กน้อย แต่ยิ้มบางๆตอบขอบใจมากนะหนู มีนาพยายามโบกแท็กซี่ให้คุณยายกลับบ้าน แต่คุณยายบอกว่า ไม่จำเป็นแค่เดินไปพักที่ศาลาข้างสวนก็พอ หญิงสาวจึงเดินช้าๆไปส่งคุณยายอย่างระมัดระวังทั้งที่ในใจ เต็มไปด้วยความกังวลเรื่องเวลา ระหว่างนั้นโทรศัพท์ในกระเป๋าของมีนาก็ดังขึ้นเป็นสายจากฝ่ายบุคคลของบริษัทที่เธอนัดสัมภาษณ์น้ำเสียงปลายสายแจ้งเตือนว่า หากเธอไม่มาภายใน 15 นาที จะถือว่าสละสิทธิ์หัวใจของมีนาหนัก อึ้งแต่เมื่อเธอมองคุณยายที่เดินตัวสั่นอยู่ข้างๆเธอก็ไม่สามารถทิ้งได้ ระหว่างนั้นโทรศัพท์ในกระเป๋าของมีนาก็ดังขึ้นเป็นสายจากฝ่ายบุคคลของบริษัทที่เธอนัดสัมภาษณ์น้ำเสียงปลายสายแจ้งเตือนว่า หากเธอไม่มาภายใน 15 นาที จะถือว่าสละสิทธิ์หัวใจของมีนาหนัก อึ้งแต่เมื่อเธอมองคุณยายที่เดินตัวสั่นอยู่ข้างๆเธอก็ไม่สามารถทิ้งได้ มีนาตัดสินใจกดวางสายน้ำตาคลอเบ้าเล็กน้อย เพราะรู้ว่าความฝันอาจจะพังลงตรงหน้า แต่เธอก็ยังยิ้ม และจับแขนคุณยายแน่นขึ้น ไม่เป็นไรหรอกข้างานมีใหม่ได้แต่ชีวิตของคุณยายสำคัญกว่า เมื่อเดินไปถึงศาลาในสวนสาธารณะ มีนาช่วยให้คุณยายนั่งพักหยิบขวดน้ำออกมาส่งให้คุณยายจ้องหน้ามีนาอยู่นานก่อนเอ่ยเบาๆว่า หนูเป็นเด็กดีมากนะโลกสมัยนี้ ไม่ค่อยมีใครยอมเสียสละ เพื่อคนแปลกหน้าแบบนี้แล้ว มีนาเพียงแค่ยิ้มบางๆ หนูแค่อยากทำในสิ่งที่ถูกต้องค่ะ คุณยายหัวเราะเบาๆแววตาอบอุ่นอย่างประหลาดแล้วหยิบกาดสีทองใบหนึ่งออกจากกระเป๋ายื่นให้มีนา ไว้เจอกันอีกนะหนู มีนารับกาดมาแต่ไม่ได้ทันสังเกตอะไร เพราะหัวใจยังจมอยู่กับความรู้สึกเสียใจที่พลาดสัมภาษณ์ครั้งสำคัญวันนั้นเธอ กลับบ้านด้วยความเหนื่อยล้า และความรู้สึกผิดหวังที่สุดในชีวิต วันนั้นเธอกลับบ้านด้วยความเหนื่อยล้า และความรู้สึกผิดหวังที่สุดในชีวิต คืนนั้นมีนานั่งมองกาดสีทองที่คุณยายให้มาอยู่หลายรอบด้านหน้ามีเพียงโลโก้ บริษัทใหญ่ชื่อดังที่เธอใฝ่ฝันอยากเข้าทำงานมานานหัวใจเธอ เต้นแรงขึ้นเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะเชื่อว่าคงเป็นเพียงของที่ระลึกหรือบัตรส่วนตัวธรรมดา เช้าวันถัดมามีนาได้รับโทรศัพท์จากเบอร์แปลกๆเสียงสุภาพของเลขานุการหญิงดังขึ้นว่า สวัสดีค่ะคุณมีนาใช่ไหมคะท่านประธานบริษัทต้องการเชิญคุณเข้าพบที่สำนักงานใหญ่ในวันนี้ มีนาตกใจจนพูดไม่ออก ประธานบริษัทเหรอคะ แต่หนู ใช่ค่ะท่านยืนยันว่าต้องเป็นคุณ เสียงปลายสายกล่าวอย่างหนักแน่น หัวใจของมีนาสั่นสะท้านเธอหยิบกาดสีทองขึ้นมาดูอีกครั้งคราวนี้ เธอเห็นชัดว่าชื่อที่พิมพ์เล็กๆ อยู่ด้านหลังคือชื่อของประธานบริษัทที่ทุกคนให้ความเคารพ หัวใจของมีนาสั่นสะท้านเธอหยิบกาดสีทองขึ้นมาดูอีกครั้งคราวนี้ เธอเห็นชัดว่าชื่อที่พิมพ์เล็กๆ อยู่ด้านหลังคือชื่อของประธานบริษัทที่ทุกคนให้ความเคารพ มือของเธอสั่นเล็กน้อย เมื่อเก็บกาดใส่กระเป๋าแล้ว รีบเตรียมตัวออกไปตามที่เลขานัดหมายระหว่างนั่งรถไฟฟ้า ไปสำนักงานใหญ่ใจของมีนา เต็มไปด้วยคำถามทำไมประธานบริษัทถึงต้องการพบเธอ เกี่ยวข้องอะไรกับคุณยายที่เธอช่วยเมื่อวาน หรือทั้งหมดนี้เป็นเรื่องบังเอิญ เมื่อถึงตึกสำนักงานใหญ่สูงตระหง่านพนักงานต้อนรับก้มศีรษะ ให้เธออย่างสุภาพทันทีที่เห็นกาดสีทองในมือแล้ว พาเธอขึ้นลิฟต์ไปยังชั้นบนสุดประตู ห้องทำงานใหญ่ เปิดออกกลิ่นหอมอ่อนๆของดอกไม้สดลอยมาแต่จมูก ตรงเก้าอี้หนังสีดำกลางห้องคุณยายที่เธอช่วยไว้เมื่อวานกำลังนั่งยิ้มอยู่ใบหน้าที่ดูอ่อนโยน กลับเต็มไปด้วยรัศมีของคนมีอำนาจ หนูมาแล้วสินะ คุณยายเอ่ยด้วยน้ำเสียงสงบ แต่หนักแน่น ดีใจที่ได้เจอกันอีก มีนาชะงักไปทันทีดวงตาเบิกกว้างด้วยความประหลาดใจ คุณยาย คือท่านประธานบริษัทจริงๆเหรอคะ คุณยายหัวเราะเบาๆพลางพยักหน้า ใช่จะเมื่อวานถ้าไม่ได้หนูช่วยป่านนี้ ยายคงลำบากน่าดู แต่สิ่งที่ยายเห็นชัดที่สุดก็คือหัวใจของหนูหนู เลือกช่วยคนแทนที่จะเลือกอนาคตของตัวเองทั้งที่รู้ว่าจะต้องเสียอะไรไปบ้างนั่นแหละ คือคุณสมบัติที่บริษัทต้องการมากที่สุด มีนารู้สึกเหมือนน้ำตาจะเอ่อขึ้นมา เธอรีบยกมือไหว้อย่างเคารพ หนูแค่ทำสิ่งที่คิดว่าถูกต้องข้าไม่ได้หวังสิ่งใดตอบแทนเลย คุณยายยิ้มอบอุ่นก่อนเอ่ยต่อ เพราะแบบนี้เองยาย จึงอยากให้หนูมาทำงานกับเราไม่ใช่ในฐานะผู้สมัครธรรมดา แต่ในฐานะคนที่เราไว้วางใจได้ หัวใจของมีนาเต้นแรงเธอไม่อยากเชื่อว่าสิ่งที่เธอคิดว่า เป็นการเสียสละครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตกลับกลาย เป็นประตูที่เปิดโอกาสสำคัญที่สุดแทน คุณยายมองสีหน้าของมีนาแล้วยิ้มกว้าง ชีวิตคนเราบางครั้งสิ่งที่คิดว่าเป็นการสูญเสียกลับเป็นบททดสอบที่โชคชะตาส่งมาหนูทำได้ดีมากยายภูมิใจที่ยังมีคนรุ่นใหม่ที่เห็นค่าความเป็นมนุษย์มากกว่าผลประโยชน์ส่วนตัว มีนาก้มหน้าด้วยความซาบซึ้งน้ำตาหยดลงบนมือ โดยไม่รู้ตัวเธอไม่เคยคิดเลยว่าความเมตตาธรรมดาจะพาเธอมายืนอยู่ตรงหน้าประธานบริษัทผู้ทรงอิทธิพลเช่นนี้ คุณยายเรียกเลขานุการเข้ามาพร้อมยื่นแฟ้มสัญญางานให้ ตั้งแต่วันนี้ไปหนู จะไม่ใช่แค่พนักงานใหม่ แต่จะเป็นคนใกล้ชิดที่ยายจะคอยสอนงานด้วยตัวเอง เสียงในห้องเงียบสงัด ชั่วขณะมีนามองแฟ้ม ตรงหน้าดวงตาสั่นไหวด้วยทั้งความกลัว และความดีใจหนู หนูจะตั้งใจทำให้ดีที่สุดค่ะ คุณยายเอื้อมมือมาแตะหลังมือของมีนาเบาๆ ไม่ต้องกลัวหรอกจะแค่รักษาหัวใจที่หนูมีไว้ความจริงใจ และความเมตตาจะพาหนูไปไกลกว่าที่คิด มีนาพยักหน้าอย่างมุ่งมั่นภาพในหัวเธอคือเหตุการณ์ เมื่อวานที่เธอช่วยคนแปลกหน้าล้มข้างถนนหากวันนั้นเธอเดินผ่านไปเฉยๆวันนี้ คงไม่เกิดขึ้นเลย แสงแดดยามบ่ายส่องผ่านกระจกบานใหญ่ เข้ามาในห้องสะท้อนกับกาดสีทองที่เธอยังเก็บไว้ในกระเป๋าราวกับเป็นสัญลักษณ์ของโชคชะตาที่เปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล มีนานั่งนิ่งอยู่ครู่หนึ่งเหมือนยังไม่อยากเชื่อว่าทุกสิ่ง ตรงหน้าเป็นเรื่องจริงเสียงหัวใจดังชัดเจนในอกเธอสูดหายใจเข้าลึกก่อนจะเงยหน้าขึ้นสบตาคุณยายอีกครั้ง คุณยายมองแววตาที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นของเธอแล้วพยักหน้าเบาๆ ดีมากหนูไม่ต้องรีบก้าวให้เร็วที่สุด แต่ขอให้ก้าวอย่างมั่นคง และซื่อสัตย์ต่อสิ่งที่ทำ เลขานุการวางแฟ้มงานและบัตรพนักงานใหม่ ตรงหน้ามีนาสัมผัสบัตรนั้นด้วยปลายนิ้ว เหมือนกำลังจับความฝันที่เธอเฝ้ารอมานานความรู้สึกผิดหวังเมื่อวานหายไปหมดเหลือ เพียงความอบอุ่น และความหวังใหม่ที่ก่อตัวขึ้นแทน เมื่อออกจากห้องทำงานใหญ่พนักงานทั้งหลายมองตามเธอ ด้วยสายตาประหลาดใจที่เด็กสาวธรรมดาคนหนึ่งได้รับการต้อนรับจากท่านประธานอย่างใกล้ชิดเสียงกระซิบกระซาบดังรอบตัว แต่มีนาไม่สนใจเธอเพียงยิ้มบางๆ เพราะรู้ว่าความจริงใจของเธอคือคำตอบทุกอย่าง คืนนั้นกลับถึงห้องพักเล็กๆ มีนานั่งมองเมืองกรุงเทพจากหน้าต่างมือ ยังกำบัตรพนักงานไว้แน่นน้ำตาแห่งความดีใจ ขึ้นมาอีกครั้งเธอพึมพำกับตัวเองว่า บางทีพระเจ้าคงอยากสอนให้หนูรู้ว่า ความเมตตาไม่เคยทำให้ใครสูญเสียจริง ๆ ในใจของเธอ เต็มไปด้วยพลังใหม่วันพรุ่งนี้ จะไม่ใช่เพียงแค่การเริ่มต้นทำงาน แต่เป็นการเริ่มต้นชีวิตบทใหม่ ที่เต็มไปด้วยความหมาย และเธอจะเดินต่อไปบนเส้นทางนี้ ด้วยหัวใจที่มั่นคงและอบอุ่นเสมอ รุ่งเช้าวันใหม่แสงแดดสาดส่องผ่านหน้าต่างสำนักงานชั้นสูงของบริษัทมีนาตื่น แต่เช้าเพื่อเตรียมตัวไปทำงานวันแรกด้วยหัวใจที่ตื่นเต้นและตื่นตัว เธอสวมชุดทำงานเรียบร้อย จัดเอกสารให้เรียบร้อย และทบทวนงานที่จะทำในวันนี้ เมื่อเข้ามาในอาคารมีนาสัมผัสถึงความต่างจากชีวิตเดิมอย่างชัดเจน พนักงานหลายคนทักทายด้วยรอยยิ้ม และท่าทางเป็นมิตรแต่บางคนก็ยังมองด้วยสายตาแปลกใจว่าเด็กสาวธรรมดาจะมาอยู่ใกล้ชิดประธานบริษัทได้อย่างไร คุณยายยิ้มให้เมื่อเห็นมีนาเดินเข้ามาวันนี้ เราจะเริ่มจากการรู้จักทีมงานก่อนแล้ว ค่อยสอนงานแบบทีละขั้นตอน มีนาเดินตามคุณยายไปยังห้องประชุมใหญ่ เธอได้พบกับทีมงานหลากหลายวัยทั้งคนรุ่นใหม่ และคนที่มีประสบการณ์หลายปีทุกคนชื่นชมความกล้าหาญและความเมตตาของมีนาในการช่วยเหลือคุณยายเมื่อวาน ระหว่างเรียนรู้งานมีนาได้พบกับความท้าทายหลายอย่างทั้งการจัดการเอกสารสำคัญ ประชุมวางแผนโปรเจกต์ และประสานงานกับแผนกต่างๆ แต่ทุกครั้งที่เธอรู้สึกกังวลคุณยายจะคอยให้คำแนะนำอย่างใจเย็น พร้อมย้ำเสมอว่า จงทำด้วยใจจริงหนูจะเรียนรู้ได้เร็วขึ้น หลังเลิกงานมีนานั่งลงที่โต๊ะทำงานมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นผู้คน บนถนนคึกคักเธอยิ้มอย่างสงบ เพราะรู้ว่าการตัดสินใจช่วยคุณยายเมื่อวานทำให้เธอได้บทเรียนชีวิต และโอกาสใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม วันแล้ววันเล่ามีนาเริ่มคุ้นชินกับการทำงาน และเรียนรู้วิธีจัดการกับความรับผิดชอบใหม่ๆ เธอไม่เคยลืมบทเรียนเรื่องความเมตตา และความซื่อสัตย์ที่เป็นเหตุให้เธอมายืนอยู่ตรงนี้ และในใจของเธอ เต็มไปด้วยความหวังว่า เธอจะสามารถเติบโตทั้งในด้านอาชีพและจิตใจไปพร้อมกัน วันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว มีนาเริ่มปรับตัวเข้ากับการทำงานอย่างเต็มที่ทุกวันเธอ ต้องรับผิดชอบงานหลายด้านตั้งแต่การวางแผนโปรเจกต์การติดต่อประสานงานกับแผนกต่างๆ ไปจนถึงการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่เกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิด แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เธอมั่นใจ และไม่รู้สึกท้อถอยคือคำสอนของคุณยายที่เธอช่วยไว้เมื่อวันแรกทำด้วยใจจริงความซื่อสัตย์และความเมตตาจะนำหนูไปไกลกว่าที่คิดเสียงนั้นยังคงดังอยู่ในใจของเธอเสมอ ในช่วงแรกมีนายังเกรงกับเพื่อนร่วมงานบางคนที่ไม่คุ้นชินกับการที่เด็กสาวธรรมดาเข้ามาอยู่ใกล้ชิดกับผู้บริหาร แต่เมื่อเพื่อนร่วมงานได้เห็นความตั้งใจความอดทน และการไม่ย่อท้อของเธอพวกเขาก็เริ่มให้ความเคารพและร่วมมือกันอย่างเต็มที่ มีนาเรียนรู้ไม่เพียงแค่งานเท่านั้น แต่ยังเรียนรู้การสร้างความสัมพันธ์การฟัง และการเข้าใจความต้องการของคนอื่นทุกครั้งที่มีปัญหาเธอมักจะคิดย้อนกลับไปถึงวันที่เธอช่วยคุณยายกลางถนนความกล้าหาญ และความเมตตานั้นเป็นแรงบันดาลใจให้เธอแก้ไขปัญหาด้วยความใจเย็นและรอบคอบ เดือนแล้วเดือนเล่าเธอเริ่มมีบทบาทสำคัญในโปรเจกต์ใหญ่ของบริษัท ซึ่งหลายครั้งต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ และการตัดสินใจอย่างรวดเร็ว แต่ทุกครั้งที่เธอต้องเผชิญกับความท้าทายมีนาไม่เคยลืมว่าความเมตตา และความจริงใจเป็นสิ่งที่นำพาเธอมาถึงจุดนี้ วันหนึ่งหลังจากประชุมใหญ่มีนานั่งพักอยู่ที่ระเบียงอาคารสูงมองไปยังท้องฟ้า และแสงอาทิตย์ตกดินเธอคิดถึงเส้นทางชีวิตของตัวเองที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่พลาดสัมภาษณ์งาน เพราะช่วยคุณยายจนถึงวันนี้ ที่เธอกลายเป็นหนึ่งในคนสำคัญที่ประธานบริษัทไว้ใจ คุณยายเดินออกมาพร้อมรอยยิ้ม หนูทำได้ดีมากแล้วนะมีนา มีนายิ้มและก้มศีรษะ ขอบคุณค่ะคุณยายทุกครั้งที่หนูลังเล หรือท้อหนูมักจะคิดถึงคำสอนของคุณยายค่ะ ใช่แล้วการเดินทางของคนเราไม่ได้สำคัญเพียงปลายทางแต่อยู่ที่วิธีที่หนูเดินทางมาต่างหาก คุณยายเอ่ยพร้อมวางมือบนบ่าของมีนา มีนาเงยหน้ามองตาคุณยายน้ำตาแห่งความสุขเอ่อขึ้นมาอีกครั้งเธอรู้ว่าตัวเองไม่ได้เพียงได้งานหรือโอกาสสำคัญ แต่ได้เรียนรู้คุณค่าของการทำดี โดยไม่หวังผลตอบแทน และการที่หัวใจบริสุทธิ์นำพาเธอมาสู่จุดที่ไม่เคยคิดว่าจะไปถึง หลายเดือนต่อมามีนาได้รับการยอมรับจากทุกคนในบริษัททั้งเพื่อนร่วมงาน และลูกค้าต่างชื่นชมในความสามารถ และความจริงใจของเธอมีนาไม่เคยลืมเหตุการณ์เล็กๆ ที่ทำให้เธอได้พบโอกาสนี้วันนั้นบนฟุตบาทกลางเมืองความเมตตาเพียงเล็กน้อยต่อคุณยายเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล มีนาเริ่มช่วยเหลือและสนับสนุนทีมงานรุ่นใหม่เสมือนเธอเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเดียวกันเธอ แบ่งปันประสบการณ์ และบทเรียนชีวิตให้คนรุ่นใหม่เรียนรู้ ที่จะสร้างสังคมการทำงานที่อบอุ่น และเคารพซึ่งกันและกัน ในทุกย่างก้าวของชีวิตมีนาไม่เคยลืมคำพูดของคุณยาย และเหตุการณ์ในวันนั้นที่ริมถนนเธอรู้ว่าความเมตตาความซื่อสัตย์และความอดทนไม่เพียงนำพาเธอไปสู่ความสำเร็จ แต่ยังสร้างความสัมพันธ์ความไว้วางใจ และความสุขแท้จริงในชีวิต และในที่สุดมีนาได้เรียนรู้ว่าบางครั้งสิ่งที่เราคิดว่าเป็นการเสียสละ หรือความสูญเสียกลับกลาย เป็นการเปิดประตูสู่โอกาส และบทเรียนชีวิตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสิ่งสำคัญ ไม่ใช่การที่เราจะไปถึงจุดหมายเร็วเพียงใด แต่เป็นความบริสุทธิ์ของหัวใจความเมตตา และความมุ่งมั่นที่ทำให้ทุกย่างก้าวมีคุณค่า มีนานั่งมองเมืองกรุงเทพยามค่ำคืนแสงไฟระยิบระยับสะท้อนกับใบหน้าของเธอ เธอยิ้มเบาๆรู้สึกขอบคุณทุกช่วงเวลาที่ผ่านมาทั้งความลำบากความกลัว และการตัดสินใจช่วยคนอื่น เพราะทั้งหมดนั้นนำพาเธอมาอยู่ณจุดนี้ จุดที่ชีวิตเต็มไปด้วยความหวังความสุข และความสำเร็จที่แท้จริง เธอปิดแฟ้มงานของวันนี้วางปากกา และหยิบกาดสีทองใบเล็กขึ้นมาดูอีกครั้งคราวนี้ เธอไม่ได้มองเพียงว่าเป็นสัญลักษณ์ของโอกาส แต่เห็นเป็นเครื่องเตือนใจว่าความเมตตาและหัวใจที่บริสุทธิ์จะเปลี่ยนโลกได้จริง และมีนารู้ดีว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต เธอจะยังคงเดินไปบนเส้นทางนี้ ด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความเมตตาความซื่อสัตย์และความกล้าหาญ เพราะนั่นคือสิ่งที่ทำให้เธอเป็นตัวของตัวเอง และเป็นเหตุผลที่ทำให้ชีวิตของเธอมีความหมายอย่างแท้จริง